พี่เมียวพี่เมียวพี่เมียวขางานเข้าแล้วครับพี่งานเข้าโอ้ยนางอ้อแอตั้งแต่เริ่มมามีแต่งานเข้าตลอดขอคําอื่นบ้างได้ไหมเอาใหม่นะคะเอาใหม่นะคะอะพี่เมียวครับพี่เมียววอทวลขายตึกโอ้ยบ้างั้นเอางานเข้าก็ได้คือคืออย่างงี้ครับพี่กางเกงของน้องเขาอะค่ะสิบแตกอะค่ะแล้วก็ไม่มีเปลี่ยนด้วยค่ะพี่อุ้ยอีเสื้อผ้าสุดเพอร์เฟกต์มันจะเป็นไปได้ยังไงไหน ซิปบผมเอาผัดขอดูซิเราเป็นอะไเป็นเหี่ยวไม่ได้เป็นนอนวะดันตัพี่ทำไมแล้วพี่เดียวน้องก็บอกซิปแตกก็เชื่อเกาเธอฉันเป็นโปรดิวเซอร์ฉันต้องเห็นปัญหาด้วยตาฉันเองขอดูตัวเห็นอะไรเป่าไอไปในฐานะที่เป็นพี่เป็นโปรดิวเซอร์และผมเป็นสเตจแมเนเจอร์ผมจะเป็นร่างทรงน้องครับพี่ตรวจซิปไอ้บ้าไปดูพี่เอกไปเลยหัวไปเอกไปก่อนซิปแตกซิปแตกเฮ้ยนักออแอนะถ้าแกแต่งตัวให้มันน้อยลงหน่อยละงานแกจะดีขึ้นเยอะนี่มันหัวหรือว่าท่อส่งน้ำวะ นี่หนูแต่งเยอะแล้วหรอคะพี่หนูว่ายังเบาอยู่เลยนะคะยิ่ปาร์ตี้อีก็้ทำยังไงเนี่ยเกงจะแตกเนี่ยเออเอางี้แล้วกันกน,น้องสองคนออกไปร้องเถอะนะคะไกลๆคนดูไม่เห็นหรอกอ,อพี่เหมียวครับคือรอนเกงว่าคือโชว์ของรอนกับบอสอะครบับคือเต้นกระจายเลยครับ<อ>ใช่ครับ,รบก็กลัวว่าเดี๋ยวน้องเนี่ยจะออกมาเต้นด้วยครับ<โ>แต่ขอบอสว่าพี่นะ อะไรนะบอสอะไรแดบบอสว่าอะไรนะของบอสว่าของบอสพี่อ่ะเขาบอกเขาเป็นพี่พี่พี่อ๋อโอ้ยคือไม่ไม่ได้หรอกคือว่าการเต้นมันจะให้พี่หรือน้องออกมาแจมด้วยไม่ได้เลยมันจะต้องมันก็ออกพี่แล้วจะให้มาฟิชเชอร์ริ่งกันไงครับพี่มาฟโอ้ยสำหรับก่อนบุณพี่บ้าแต่พี่เมียวครับพี่เมียวคือที่บ้านบอสนะครับเงียงเกงแบบนี้เลยนะเอ้านี่ไงครับบ้านบอสอ่ะดีเลยงั้นพี่จะให้รถตู้ไปเอาบ้ารถตู้านเราบ้านอยู่ไหนจ๊ะบ้านบอสอยู่ลพบุรีครับ โอ้โหอ้โหโอไปทันรองจะเล่นาล่น้ขึ้าเลยอะค่ะพี่ไม่อยากี่นาช่วโอ้อยากเต็นมาอีกพร้อมยังพร้อมยังห้าหกเจ็ดแปดอะหนึ่งสอส้าหกอะหสสามสไม่ได้ร้องก็เต้นก็ได้น่ยิต่ตัดสินใจแล้วร้องกับบอสออกไปเต้นเป็นไงเป็นกันเต้นยังไงก็ได้

i you